เห็นปะมาสวัสดีจ้าพี่น้อง ฮะ มาเมืองมื้อนี้ หมกไก่ รอติดตาม เดี๋ยว เดี๋ยวนะแม่ เราใส่น้องวีปาดผักให้ เห็นปะ ยายเราคั่นให้ใส่มือนะพี่น้อง เอ้ยปาดตอนไงบ่ ปาดตอนไงบ่ไปคือปาดพ่อบ่
บ่เอาละ
นี่บ่
เออ
ลืมข้าว
เอาเนี่ยนี่เอาไว้อันนี้ก็บ่ถูกซอย
อีหยัง บ่ทันได้ซอยแล้ว
เอาลงมาข้างโลก
เดี๋ยวมันก็เปื่อยดอก อันนี้ใส่หมดบ่
จะใส่เบิดแล้วนะ
ซี่ละต้นหอมแล้วก็ซี่ลาว อันนี้ใส่ซ้ำใด
พอแล้ว
ใส่และบ่
พอเบิดละเอาไว้อัน
เอา เฮ็ดกินเองเด้อบ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเอาลงเลยบ่ อุ้ยเกลือถึงมือ ใส่และบ่ ฮะ ใส่และบ่ ไข่บ่
พอ นะ
ลืมหยังอีก
เฝ้าเอาใส่เดี๋ยวเอาอัดไหมล่ะบางชีพเบิ่ง
ฮะ บ่ทันได้ใส่บ่แม่นบ่นี่บ่ทันได้ไข่เด้
ใส่แล้ว
เอาคือไข่บ่ได้แม่ เอา มันคือแหนมแท้ เอาคือแหนมแท้แม่
ให้มันเข้มจังหน่อยเลียหน้ามันออก
แม่นบ่ล่ะ
อืม
มันเข้มจังหน่อยหรือมันสิลวงเข้ม ให้มันเข้มจังหน่อยเว้าดูดีดูดีเด้ บ่มีไหม้เด้บัด ไหม้กัดบ่มีเด้
ไม่เห็นตานี่บ่
จังว่า ไปรูดว่างหันบ่ได้เอาไม้กัดมามือวางต้นเดือนน่ะ บ่ได้เอาไม้กัดมาเลย ลืม เบิ่งน้องบีสิพามาเบิ่งพี่น้องขออภัยเด้อน้องบีตั้งกล้องหน้า หมกไก่หมกไก่ มืดบ่อาจจะมืดจักหน่อย บ่มืดจักหน่อยแล้วมืดหลายอยู่ หมกไก่พี่น้อง หมกเนื้อไก่ นะ ยายเราคืออยาก ไปหมดแล้วพี่น้อง เป็นไง ซิมอีกแล้ว
คือจัง
นั่น
แกะมือ
บวย ไปสิไปแกะไก่ดิบเนาะ ใส่ปลาแดก หรือสิใส่เกลือ ใส่หยัง บ้วนมีการบ้วนทิม
อ่ะ
ใส่หยัง
ใส่จังหน่อย
ใส่หยังล่ะ
ใส่นั่นแหละ
นี่บ่
เออ
เฮ็ดไปเฮ็ดมานัวเด้อ
พ่อ
อย่าซิมอีกเด้อ ซิมอีกมันสิได้ใส่เพิ่มอีก เดี๋ยวน้องบีไปหาไม้กัดมาให้เล่าก่อนพี่น้อง นี่มามึงขั้นตอนวิธีย่ายจะห่อหมกปานพี่น้อง ตักใส่ หลายเติบอยู่ได้เอาใส่อีกโลด กาหมกเดียวอิ่มโลดแม่ ฮะ อีหยังก็
ใส่ยังไงแท้
ใส่ยังหลายแท้เอาบ่เฮ็ดหมกเดียวอิ่มบ่ ผู้ใดอยากก็พูดละหมกละหมกอิ่มโลดเนาะหมกเดียว เห็นบ่ น้องบีตั้งขากล้องเห็นไหม นี่ล่ะเป็นขั้นตอนที่น้องบีเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องนี่เด้ เอาไปทางนั้นเออ เป็นขั้นตอนที่น้องบีห่อบ่เป็นก็คือ เวลาจับใบตอง เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ขึ้นไปไว้ให้เราก่อน ก็สิไปดังไฟถาเรา ก็สิไปดังไฟ เดี๋ยวต้องบี วิธีห่อ น่ะเห็นบ่น่ะได้มกนึงแล้วพี่น้องซ้ำน่ะ คือบอกมีตัดโอ้ตก เอาบ่กันไกล เอากันไกลบ่ เก็บของก่อน อันนี้ปลา น้องบีปรุงเป็นเฮ็ดอิหยังเป็นพิแต่ว่าจับใบตองจับหยังบ่เป็นพี่น้อง วิธีการห่อสิ แม่เราออกไปเอาถ้วยแล้วกินน้ำมันได้มาอีก ตั้งแต่เข้าไปซื้อของให้ยายมาล่ะ มีดก็เอามาหลายหลายดวง ปานเฮ็ดสามคน เก็บของก่อน แล้วก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเนาะ นี่พูดละเดี๋ยวรอมาสุกพุ่นละเด้อแฮงรอมึงคลิปหน้า น้องบีสิถ่ายมึงน้องบีก็สิไปเตรียม อันนี้ส่วนวิธีการเฮ็ดน้องบีก็เฮ็ดให้มึงแล้วล่ะพี่น้องถ่ายตอนยายเฮ็ดให้มึงแล้ว น้องบีก็สิไปค้างไฟมันบ่มีหยังมากมายพอดี เอาใส่ซึ่งนี่แม่นบ่เวลาเราเฮ็ดเรียบร้อยของเราก็มาคนๆปรุงรส เครื่องปรุงใส่หยังแน่แม่ เครื่องปรุง กะสิมี
ใส่เกลือใส่ปลาแดก
เกลือปลาแดกน้ำปลา
ใส่ ผงชูรส
ผงนัวแค่นี้ได้เนาะ แม่นบ่ นี่ล่ะแล้วก็ส่วนผักก็สิมี เราจะสีกใบบักกูดลงพี่น้อง
ใบมะกรูด
สีกใบบักกูด
ผักชีลาว
ใบบักขี้หูดซี่ลาวต้นหอม ผักอีตูใบแมงลักบ้านเฮาอะล่ะ แล้วก็เราจะ โรยด้วยลูกโดดพริกเขียวหน่อย ก็สิประมาณนี้ไผมีแบบหอมแดงจังซี่หอมแดงตำใส่เลยก็ได้พี่น้องอันนี้เฮาบ่มีหอมแดง ก็เลยบ่ได้ใส่ ยายเราก็จะห่อแบบนี้ล่ะนี่เห็นบ่น้องบีมึงเกือบสู้คลิปสู้อันนี้ได้วิธีการห่อแต่ว่าลองแล้วมันบ่ไป ไปอยู่มันแห่งเป็นเปไปเลยเว้ยพี่น้องน้องบีฝึกหลายเที่ยวแล้วก็ห่อข้าวต้มขนมคือกัน หน่อยนักหน่อยหนาที่สิเฮ็ดเป็น บ่แม่นว่าค้านเฮ็ดเด้ เฮ็ดแล้วมันบ่คือเพิ่นเฮ็ดแหม นี่ก็ได้ไป3หมกแล้วเห็นบ่ ห่อไปเรื่อยๆพอเราเอาใส่นี่ หาหยังล่ะ นี่ ตักใส่ให้มันพอดีเห็นล่ะพี่น้องเฮาก็กะให้ความพอดี คันมันห่อใหญ่เกินเฮาก็แบ่งออกคันห่อน้อยเกินเฮาก็ตักใส่ เอาความพอดีหรือว่าเฮามักห่อใหญ่เฮาก็ห่อแบบห่อใหญ่จังซี่ล่ะพี่น้องคันเฮามักห่อน้อยเฮาก็เฮ็ดห่อน้อยแล้วแต่เฮามักเนาะ มันการเราห่อ เสร็จเรียบร้อย ห่อหมกของยายพี่น้อง ห่อหมกไก่เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้นี่แป๊บเดียวเห็นบ่ได้จักหมกก็1 2 3 4ได้4หมกแล้วพี่น้องข้าวเดียว นี่ เดี๋ยวเฮายังไป อีกคลิปนึงตอนกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องบีก็สิไปดังฟืนดังไฟไว้ให้เราเอาไปซึ่งไปข้างถาข้างน้ำถาพี่น้องก็รอติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องอันนี้มาบอกวิธีการห่อหมกไก่ สู้มึงสู้กินพี่น้อง ผู้ใดอยากกะมาเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้อยากกินเดี๋ยวสิแบ่งให้ นะ มากินหมกไก่ ฝีมือคุณยายเพ็ง ได้กินแบนมือเดียวแข็งแห้งเลย แม่นบ่ ได้กินแบนมือเดียวแข็งแห้งเลยบ่ เงียบกิ๊บพี่ หาใหม่บ่พอ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามน้องบีพาอ้วนเนาะพี่น้องเนาะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามคลิปนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้น้องบีก็ลำลาไปก่อนเนาะขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ให้กำลังแรงใจที่คอมเมนต์ต่างๆน้องบีก็จะพยายามไล่ตอบให้มันเหมือนพี่น้องเนาะคันฝนบ่ตกก่อนมื้อนี้น้องบีไปก่อน กราบสวัสดีจ้า